ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะพวกเราใช้เรื่องศึกษาพิธีหกทับหกโรงเรียน
เทพศิรินทร์ร่มเกล้า
วันนี้พวกเราจะมาทัวร์ทั้งหมด
ห้าวัดค่ะ
อีกสักครั้งกี่วัด
ห้าวัดค่ะ
ครับผมเราก็จะมาทั้งหมดห้าวัดก็มีวัด
บางพลีใหญ่
บางพลีใหญ่ใน
บางพลีใหญ่กลางศาลเจ้าพ่อ
บางพลี
วัด
วัดลานบุญและวัดกระทุ่มเสือปลาใช่แล้วแล้วพวกเราก็กำลังจะเริ่มไปทำวัดแรกก็คือวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ แล้วเราไปเจอกันวัดบางพลีใหญ่ในบ๊ายบาย
ตัด
สวัสดีครับผมนายสุชาติแดงสุวรรณครับ
ฉันนางสาวปีวันวงแก้วค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าครับสำหรับวัดนี้นะครับก็เป็นวัดแรกที่เรามากันนะครับ ก็คือวัดอะไรครับคุณเจน
วัดบางพลีใหญ่ในค่ะ
ครับเขาบอกว่าวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ มีห้องน้ำที่สวยที่สุดก็ว่าได้นะครับ
จริงเหรอไม่เคยมาเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก
ได้ข่าวว่าบ้านคุณเจนอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อยู่แถวนี้ค่ะแต่เพิ่งเคยมา
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าห้องน้ำนี้นะครับ มีมูลค่ารวมกว่าห้าล้านแปดแสนกว่าบาทเลยนะครับ และสร้างกี่ปีครับคุณเจนห้องน้ำนี้
ได้ข่าวว่าสามปีแต่เพิ่งเคยมาครั้งแรก
สามปีนี่ครับห้องน้ำเราก็อยู่ด้านหลังนะครับ แต่เราไปฟังประวัติกันก่อนเลยนะครับ
ประวัติวัดบางพลีในนะคะ ประวัติโดยย่อวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ริมคลองสำโรงนะคะ ห่างจากประตูน้ำสำโรงประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ มีเนื้อที่ สี่สิบ กว่าไร่นะคะ ทางประวัติศาสตร์นะคะ พระนเรศวรมหาราชนะคะ ทรงยกตรากองทัพนะคะ ขับไล่ศึกมาทางทิศตะวันออกนะคะ ของกรุงศรีอยุธยานะคะ มาถึงตำบลหนึ่งนะคะ ไม่ปรากฏนามค่ะ ทางทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงนะคะ ตามตำรับพิชัยสงครามเมื่อชนะสงครามแล้วนะคะ พระองค์ทรงกลับมาสร้างพระพลานี้นะคะ เรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดพระพลาชัยชนะสงครามนะคะ ก็ต่อมาเนี่ยเรียกชื่อตามตำบลที่ทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงว่าตำบลบางพลีนะคะ จึงเรียกวัดพระพลาชัยชนะสงครามว่าวัดบางพลีนะคะ ต่อมามีพระองค์ใหญ่นะคะ คือหลวงพ่อโตนะคะมาประดิษฐานนะคะ อยู่ในอุโบสถนะคะ และมีวัดบางพลีใหญ่กลางอยู่ด้านนอกนะคะ จึงเรียกวัดพระพลาชัยชนะสงครามว่าวัดบางพลีใหญ่นะคะ หรือวัดหลวงพ่อโตมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ
ครับผมและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติวัดพอสังเขปของพวกเรานะครับ และตอนนี้นะครับคุณเจนอยากจะเข้าไปดูห้องน้ำข้างในใช่ไหมครับว่าเป็นยังไง
อยากดูมากค่ะคือยังไม่ได้ดูเลย
ว่าห้องน้ำที่ราคาแพงกว่าบ้านคุณเจนนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะอยากรู้ว่ามันแค่ไหนแค่ดูจากข้างนอกก็แบบ อลังการแล้วจริง
และทุกคนก็อยากไปดูนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ตามบูมมาเลยครับ
ๆค่ะ
อ่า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 อ๋อ หลายคนหวังให้เธอเป็นที่รัก ทุ่มเท มอบให้เธอได้ทุกอย่าง ไม่เคยเลยที่เธอจะมองกลับมา
มาดูนี่
สนใจ ฉันเป็น
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
คนคนหนึ่งที่เฝ้าฝัน
ดอกขจี
ต้องการเธอมาเป็นคนรู้ใจ หลายคนเตือนให้ฉันระวังเอาไว้ แต่ไม่กลัว ส่ง ดอกไม้ให้เธอสักช่อหนึ่ง เธอจะซึ้ง
เราไปที่หาดจ้า
ร้องเพลงรักให้ฟังสักเพลงหนึ่ง เพื่อเธอประทับใจ แต่เธอก็ไม่สน แม้จะทำเช่นไรเธอก็ไม่มองมา เหมือนไม่มีตัวตนทำให้ดูเหมือนเป็นคนบ้า ที่แอบรักเธอเพียงข้าง
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้องน้ำไฮเทคของวัดบางพลีใหญ่ในนะครับและตอนนี้นะครับเราก็จะมานมัสการหลวงพ่อโตกันนะครับคุณเจน
ใช่ค่ะแล้วคือตอนนี้เพื่อนๆเราก็หายไปไหนกันก็ไม่รู้นะ
โอ้แล้วแบบคนก็เยอะนะครับเพราะตอนนี้เพิ่งแปดโมงเช้าเอง
ใช่ค่ะดูได้ค่ะคือคนเต็มเลยข้างหลัง
ครับผมและตามผมมาเลยครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆวัดหลวงพ่อโตกันว่าเป็นยังไง
ไปหาเพื่อนๆเราด้วยว่าเพื่อนๆเราไปทำอะไรกันอยู่
ตามมาเลยครับ โหเจนก็หิวข้าวมาก
ใช่ค่ะคือยังไม่ได้กินข้าวเลยมาตั้งแต่เช้าแล้ว
และร้อนมาก แล้วนี่ก็แล้วเพื่อนไปไหนอะครับ
ใช่ค่ะคือยังหาเพื่อนไม่เจอเลยตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
นี่เดินวนมันสองรอบก็ยังไม่เจอเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โห อุ้ยนั่นใครอ่ะ
เหมือนเพื่อนเราเลยใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
ใช่เพื่อนเรา นั่นเพื่อนเราครับตามมาเลยเจอเพื่อนแล้ว
ไปดูกัน ว่าเพื่อนเรากำลังทำอะไรกันใช่ค่ะไปหาเพื่อนเราดีกว่ากำลังทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรจ้า อ้าวนู่นทำอะไรครับ แล้วมาก็คือไม่บอกกันเลย
ใช่ค่ะคือหนีพวกเรามาแล้วหนูไปไหนมาล่ะจ๊ะ
แล้วก็เดินวนหาตั้งหลายรอบ
หนูไปไหนมาล่ะจ๊ะ
แล้วก็
แล้วคนอื่นๆทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เราก็ไม่ดูกันว่าเดี๋ยวเราตามไปดูเพื่อนๆคนอื่นเลยครับ ไอ้เมื่อกำลังทำอะไรกันอยู่ไหว้พระ
ไหว้พระ
แล้วหนีนะมาตอนไหนกันไม่บอกนะเมื่อ
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ผมคุณเจนและต่อไปนะครับเราก็จะไปหาหลวงพ่อนะครับรับรองว่าเรามาทำวัดนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ
และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะไปสำรวจคนที่มาทำบุญในวัดหลวงพ่อโต
คือตอนนี้คนก็กำลังมาไหว้เรื่อยๆใช่ไหมคะคือทยอยทยอยกันมาใช
ทยอยกันมาใช่
่
แล้วเราก็อยากรู้จุดประสงค์ว่าทำไมเขาถึงมาทำบุญที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ตามบูมมาเลยครับ
ไปค่ะ
ส้อมกับช้อนเสื่อกับหมอน
ตะปูคู่คอนโรงหนังกับป๊อปคอร์น
น้ำมันกับเปลวไฟลำโพงกับไม้ส่วนสมองต้องคู่กับหัวใจ
ครับผมแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ
แค่ไหน
พระตาที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับผม
กันไปคงจะไม่ไหวไปไม่รอสักอัน
มาเป็นคู่ช่วยกันอยู่ทุกทีถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไหร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น
ดิฉันนางสาวลลิกาไส้ทองและดิฉันนางสาวเจนจิราน้ำดอกไม้ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อบางพลีใหญ่ค่ะ ตามพวกเราเข้ามาดูข้างในเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาบอกอะไรกันนะเนน
เราก็จะมาบอกประวัติของศาลเจ้าพ่อบางพลีใหญ่นะ ไปฟังกันเลย
ใช่ค่ะ
เจ้าพ่อบางพลีใหญ่ มีตำนานเล่าสืบกันมาว่าเป็นคนจีน ซื่อเถา แซ่ปู้ อาชีพทำสวน ไม่มีครอบครัว เป็นคนดี มีความเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือ พอเสียชีวิตประชาชนในหมู่บ้านพร้อมใจกันปั้นรูปเหมือนและตั้งไว้ในศาลหมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกัน ศาลเจ้าพ่อบางพลีเป็นศาลเก่าแก่ไม่มีใครทราบว่าสร้างเมื่อใด เพียงแต่สันนิษฐานตามพุทธศักราชที่คนจีนเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่บางพลีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เมื่อคนจีนเข้ามาก็นำวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาด้วยศาลเจ้าพ่อบางพลีเป็นเรือนไม้ตั้งอยู่เยื้องๆปากคลองบางขวาง ทางฝั่งใต้ของคลองสำโรง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ต่อมามีชาวจีนมาอาศัยอยู่ที่ตลาดบางพลีมากขึ้น ไม่สะดวกที่ข้ามคลองไปกราบไหว้ และทำทางพิธีการประเพณีจีน จึงได้ปรึกษาหารือกัน เพื่อย้ายศาลเจ้าพ่อบางพลีมาไว้ที่หน้าวัดบริเวณหน้าพระเจดีย์และไปขออนุญาตพระอาจารย์กุ้ย เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน ในปัจจุบันนั้นผู้ที่ย้ายศาลเจ้าพ่อบางพลีคือ นายกังแซ่แต้ นายหยางเทียม และคณะได้สร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กต่อมา พระครูสมัยพิสันหรืออาจารย์ม้วน เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน ท่านเห็นว่าบริเวณหน้าวัดแคบและต้องการให้เป็นสัดส่วน จึงได้อนุญาตให้ใช้พื้นที่ดินบริเวณหลังตลาดเป็นที่ตั้งศาลเจ้าพ่อบางพลีและสะดวกต่อชาวจีนที่มากระทำพิธีทางวัฒนธรรมจีน ในสมัยนั้นนายบุญจิตเป็นประธานศาลเจ้าพ่อบางพลีท่านและคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อบางพลีได้เชิญชวนพี่น้องชาวจีนร่วมกันบริจาคเงิน ซื้อที่ดินด้านหลังเพิ่มอีก สามร้อยยี่สิบ ตารางวา และได้ก่อสร้างศาลเจ้าพ่อบางพลีใหญ่เป็นการถาวรจนกระทั่งทุกวันนี้
多少人为了生活，历尽了悲欢离合；多少人为了生活，流尽血泪，心酸向谁诉？啊，有谁能够了解做舞女的悲哀？安然流着眼泪，也要对人笑嘻嘻。啊，来来来来跳舞，脚步开始摇动，就不管他人是谁，人生是一场梦。多少人为了生活，历尽了悲欢离合；多少人为了生活，历尽沧桑，心事向谁诉？啊，有谁能够了解做舞女的悲哀？只有流着眼泪，也要对人笑嘻嘻。
และตอนนี้เราก็ได้มาแล้วกับลายเซ็นการรับรองของทางศาล
เจ้าพ่อบางพลีใหญ่นะคะ แล้วต่อไปเราก็ไป วัดต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนายวันเฉลิมศรีกุลครับ
และดิฉันศรีทรจุฒนาค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดอะไรนะ
บางพลีใหญ่หรือวัดนอนค่ะ
อืมบางพลีใหญ่กลาง
ก็แน่หนีเลยลูก
โอเคนี่บรรยากาศ วัดนี้นี่ก็รถไปมากี่โมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออสิบโมงสิบโมงกับสิบนาที
สิบโมงคนก็ทยอยเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่า
มาเลยค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
มามาค่ะตามมา
เนี่ยถ่าย
นี่ค่ะ เข้าวัดนะคะ
ศาลากลางน้ำของวัดนี้แล้ว เกต จะมีเหมือนสงฆ์วินบาต
พญานาคเป็นทาง
แล้วก็ ไม่พ้นกับเพื่อนที่จะต้องถ่ายรูปตลอดเวลา สวย
ที่เพื่อนเราเล่นกันอยู่นะคะคือคลองขนาดใหญ่ค่ะ
เขาบอกกันว่าต้องคนมีบุญเท่านั้นถึงรูปแล้วจะมีเสียง แล้วก็ดูคนมีบุญ
จะเข้าไปพูดว่าฉันเอง
ได้ยินเสียงไหม แสดงว่าไม่มีบุญ
ไม่ไม่มันรูปยังไงอ่ะ
เขาต้องรูปแบบนี้เพราะว่าเพราะว่ารอยที่มัน
ฉันรักก็คือรัก
แล้วมีเสียงต้องเสียงยังไง
ยังไง ฉันแพ้ก็คือแพ้ยอม
เกตข้างบนดีๆนี้จะเป็นภาพวาดที่จิตรกรวาดไว้ อ่า ชื่ออะไรไม่ได้เขียนไว้ แต่ว่าสวย ในเมื่อพวกเราสองคนพาเข้าไปชมวัดกันพอสมควรแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าประวัติของวัดนี้เป็นยังไงวัดบางพลีใหญ่หลวงพ่อนอน กลางโอเค
วัดบางพลีใหญ่กลาง ตั้งอยู่บริเวณคลองสำโรงฝั่งเหนือ ตำบลบางพลีใหญ่ ห่างจากวัดบางพลีใหญ่เล็กน้อย สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวบ้านเรียกว่า วัดกลาง ต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดราชสัทธาธรรม และครั้งสุดท้ายเปลี่ยนเป็นวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพระสักยมุนีศรีสุเมธบพิตร พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ยาว ห้าสิบสาม เมตร ภายในพระนอนมีห้องปฏิบัติธรรม ภาพเขียนเรื่องราวของเทวดา นรก และมีห้องหัวใจพระ ซึ่งประชาชนมานิยมปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคล
บางอย่างในใจ จะเกิดอะไร
ตอนนี้เราอยู่ข้างในพระนอนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูห้องหัวใจนะคะ ซึ่ง ทำเสร็จ แค่ห้องหัวใจแต่ว่ายังไม่เสร็จ ทั้งหมด
รอบๆก็จะมีภาพประกอบ ตัวหนังสือบรรยาย
ตอนนี้อยู่กันใน หัวใจพระ ถ้าตามลงไปดูข้างบนนี้จะมีรูปวาดที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอยู่
ใช่แต่ว่าข้างบนมันยังไม่เสร็จไง
มีรูปนรกสวรรค์ด้วย
ค่ะ
เถียงพ่อเถียงแม่มีหมด
หมดเลย
เถียงพ่อเถียงแม่เป็นยังไงเด็กดื้อ
ใครที่บริจาคนะคะจะได้เห็นชื่อในการรูปค่ะ
โอเค
สหาที่พักพิง หัวใจ เฝ้ามองและตามหาเรื่อยมาแต่ตอนนี้ ขอเพียง แค่มีเธอ บางเวลา ช่วยคลายทุกข์ช่วยคลายเหงา ช่วยบอกรักเมื่อเธอมา ฉัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีสิงห์ดงค่ะ และดิฉันนางสาวประภัสสรสิริวัลค่ะ วันนี้ละตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดลาดบุญนะคะหรือเรียกอย่างว่า วัดหนึ่งค่ะ ส่วนการธรรมชาตินะคะเราไปชมวัดหนึ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะด้านในนี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ ไหว้กันนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อเพชร
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย ทนไม่ไหว Get away get away get away get away now อย่าให้เช้าตาย
ทำต้องทำสองรอบนะคะถ้าเป็นผู้ชายต้องใช้นิ้วก้อยเป็นผู้หญิงต้องใช้นิ้วนางนะคะ
มันให้สู้
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของวัดลานบุญหรือวัดหนึ่งของเรา ค่ะ และต่อไปนะคะเรามาฟังประวัติกันเลยนะคะ
สำหรับประวัติวัดลานบุญนะครับผมวัดลานบุญตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่เจ็ดแขวงลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครอยู่ริมคลองประเวศบุรีรมย์ฝั่งใกล้กับปากคลองหนึ่งสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับสำหรับผู้ก่อตั้งวัดนั่นก็คือขุนทิพย์ยายโหมดร่วมมือกับประชาชนสร้างสำนักสงฆ์ใกล้กับปากคลองหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด นั่นเองนะครับผมโดยใช้ชื่อว่าวัดลานบุญแต่ว่าคนเนี่ยนิยมเรียกว่าวัดหนึ่งจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเรียกว่าวัดหนึ่งอยู่นะครับสำหรับวัดลานบุญเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแค่วัดอย่างเดียวแต่ว่าเป็นสถานที่ศึกษาด้วยซึ่งจัดตั้งโรงเรียนสอนพระปริยธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรให้การศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว ส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนในท้องถิ่น โดยอนุญาตให้ใช้ที่ดินของวัดเนี่ยก่อสร้างเป็นอาคารเรียนโดยที่ไม่คิดค่าตอบแทน เพื่อให้ความรู้แก่เยาวชนในพื้นที่ละแวกนั้นนะครับ ให้ทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาแก่นักเรียนโรงเรียนวัดลานบุญ ทั้งยังอนุเคราะห์ให้ไปยังโรงเรียนแดงเป้าตั้งอยู่ในคลองหนึ่งอีกด้วย อบรมและให้ความรู้แก่ครูและนักเรียนครับ
ได้มาแล้วนะคะ ไปรับรองการเรียนนี้นะคะ จากวัดลาดบุญนะคะ นี่ค่ะ
จุดเด่นของวัดลาดบุญค่ะป้าสวาย หรือที่เขาเรียกโรงเรียนวัดลาดบุญว่าสาธิตเทคนิคปลาสวายนั่นเองค่ะ
เล่นกัน
ไม่ค่อยแน่ใจในตัวฉัน สิ่ง
ตอนนี้เราจะไปวัดที่สุดท้ายแล้วนะคะแล้วพูดอีก
ฝันที่เธอ
คือร้อนมากแดดคือร้อนมากแต่พวกเราต้องสู้สู้สู้เพราะพวกเรา
ไม่มีทาง ไม่อาจฝืนใจต่อไป
สวัสดีครับชื่อนายจิตรการแก้วน้อยครับหกทับหกครับ
สวัสดีครับคุณสิทธิ์ยิ้มเนียม
วันนี้วันนี้เรามาอยู่กับวัดสุดท้ายแล้วก็คือวัดกระทุ่มเสือปลาเป็นวัดที่อยู่ติดกับบ้าน ผมเองครับวัดกระทุ่มเสือปลานี้ก็ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วทำไมถึงชื่อวัดกระทุ่มเสือปลาเพราะว่า เมื่อก่อนวัดนี้มีแต่ต้นกระทุ่มนานะครับแล้วก็มีเสือชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเสือปลาครับแล้วคุณภูสิทธิ์รู้ไหมว่า วัดนี้ มีพิพิธภัณฑ์พุทธรูปแปดสิบปาง
จริงเหรอ
จริงครับแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อเสือที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวเขตประเวศ
แล้วแล้วมีอะไรอีกมากคะนอกจากอย่างเงี้ย
แล้วก็มีพระพระประธานในพระอุโบสถครับเป็นพระทรงพระพุทธชินราชเหมือนที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็เป็นพระประดับเพชรหมดเลยแล้วก็มีสวนปลาธรรมชาติ
อุ้ยอยากดูจังเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ว้าว
오빤 강남스타일. 강남스타일.
ตอนนี้เราก็อยู่ส่วนหนึ่งของวัดนะครับ ก็คือส่วนของที่ถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับ เราก็คือมาทำบุญซื้อแบบหญ้านะครับเพื่อให้โคและกระบือได้กินกันนะครับ เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ผลบุญแรงมากแต่เรามาดูกันนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
นี่นะครับเราก็จะให้อย่างนี้นะครับ
ไม่อย่างนี้เหรอ
เราก็จะให้อย่างนี้
กินเลยกินเลย
และนี่ก็คือเขาวัวนะครับเขาวัว มันตัวมันขิดมากเลยจริง
เทข้างในอ่ะทานไม่กล้าเทอ่ะเทให้ใส่ถังละทานถังนี้ดีกว่าตัวไม่แย่งกิน
กินนี่กินนี่กินนี่ โอ้หล่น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  ไปไปไป
คือส่วนวัวตัวนี้คือจะไม่มีเขา เพราะว่าโดนตัดเขามา ก็คือเพื่อนเรากำลังให้อาหารโคกระบืออยู่ดูครับกินอย่างอร่อยอร่อยเวอร์อะไรเวอร์
강남스타일.
เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ
หมดแล้ว
วัน
ร้องไห้
พูดถึงศาลเจ้าพ่อเสือก่อนดีกว่า
He remembers feeling something between them walking close.
ฮัลโหล
He wondered should he make a move, but the chance would never come. When she
จะขอหวยก่อนแล้วค่อย
left and he thought it was all until one day he found out she had had a crush on him, but dared not say.
จุดไคลแม็กซ์ของวัดนี้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน
I guess I should have tried to make her
ก็นี่นะครับก็เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จนถึง
But all that I could do
ปรินิพพาน แล้วก็
was make her smile.
ส่วน พระองค์ใหญ่ที่อยู่กลางศาลานี่ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับคือ พระพุทธเจ้าองค์ต่อไป
I guess that there were things
ของศาสนาพุทธของเราเองนะครับ
I did not see for not believing this happening to me.
สี่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ดแต่ใครเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์ขุนประเวชนารักษ์ อ่ากับยายสั้น กิติโกวิทต้องรู้ว่าบูรณะเมื่อไหร่ปีไหน
She recalled and talked for hours, never say a word.
รัชกาลที่เท่าไหร่รัชกาลที่ห้า วัดนี้อยู่ติดกับคลองประเวศบุรีรมย์
He could never quite find out just what he felt for her.
ขุดเมื่อสมัยไหนแล้วก็ ต้องรู้ และอีกอย่างหนึ่ง คือสิ่งคู่วัด เลยก็คือศาลเจ้าพ่อเสือ ดั้งเดิมเนี่ยเป็นศาลไม้ธรรมดา
I guess he thought until they met again the love could wait.
เล็กๆแล้วก็ว่ากันอย่างเราต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับวัด วัดนี้มีพระครูอมรเป็นเจ้า อาวาส
But when he found out he had a crush on her, it was too late.
แต่ก่อนพระอธิการกิจอมโล มาบูรณะมาเป็นเจ้าวาดปี สองพันห้าร้อย อันนี้เราก็ต้องรู้บ้างนิดหน่อยหลังจากนั้น ไอ้สิ่งที่ต่างๆเนี่ยศิลปกรรมภายในวัดต่างๆ
I guess I should have tried to make her
ของใหม่ ของใหม่เราก็ต้องรู้แต่เราก็ต้องรู้สิ่งนี้ก่อนของเก่าๆมายังไงใครเป็นผู้
mine. But all that I could do Was make her smile.
เกี่ยวข้องยังไงมีมาแล้ว
I guess I should have known how
เราไปรู้ว่าสร้าง จบลุกข้ามมาพักแปดสิบปาง
Now I'm stuck with yet another friend.
สวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำบุญทั้งห้าวัดของเรานะครับ วัดแรกก็ไม่ว่าจะเป็นวัด
บางพลีใหญ่ใน
วัดอะไรครับ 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 และ ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์ทั้งห้าวัดของเรา
ในการทำงานครั้งนี้เราก็จะได้บุญไปด้วยเพราะว่าเราทำบุญบวกกับการทำงาน ก็จะส่งผลให้เราได้คะแนนในงานนี้เต็มครับ
ครับผมงั้นพวกเราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สิ่งใดที่เราตามหาไขว้
พวกเรา
ทั้งมากมาย กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้ ยังไม่เคยมีความรัก อยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่าง ความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Oh baby baby I มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ปล่อยใจไปกับเพลง